สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปที่สองของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Fattah นะครับผลิตโดย พี พี Super Wheel เป็นล้อขอบสิบแปดกว้างเก้านะครับตัวนี้จะเป็นล้อสเปคหกรูมาตรฐานนะครับลูกค้าท่านใดนะครับเคยใช้ล้อนะครับที่เป็นแบรนด์พวกเช่น Cosmic อะไรพวกนี้ พี พี Super Wheel เป็นผู้จัดจำหน่ายหมดเลยนะครับล้อพวกนี้มีราคานะเบิกใหม่วงหนึ่งนี่หลายตังค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับอ่านให้ดูที่เพจไปเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะกว้างเก้านะครับสิบแปดกว้างเก้าแล้วก็ออฟเซ็ตอะไรพวกนี้อ่ะมันอาจจะไม่ค่อยชัดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้แล้วกันที่ก้านนะครับที่ก้านตัวนี้นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อ่านี่อย่างแรกผมให้ดูก่อนเลย พี พี Super Wheel นะนะครับแล้วก็สิบแปดกว้างเก้าอยู่ตรงนี้นะครับออฟเซ็ตตรงนี้บวกสามสิบนะครับอ่าก็คือออฟเซ็ตสามสิบนั่นเองนะครับอ่าสวยงามนะครับชัดเจนนะครับลูกค้าท่านใดนะครับไม่อยากไปใส่ล้อขอบสิบแปดที่เป็นลายแบบเหมือนกับแบบหลายๆท่านที่แบบใส่กันเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากได้ล้อลายอื่นที่มีงานดีๆหน่อยอย่างเงี้ยเอาไว้ใส่ใช้งานนะครับผมส่งต่อล้อตัวนี้ให้ในราคาไม่แพงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ